สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำลาบนกค่ะ อันนี้ใส่น้ำปลาลงไปนะ ใส่ผงนัวเลยค่ะ ใส่ลายนัวลายค่ะ แล้วก็พริกผงนะคะ นี่พริกผงประมาณสองช้อนอะ โอเคต้องเข้มข้นมาก อันนี้เป็นน้ำซุปนะ ที่เราต้มไว้ละ ใส่สัก สองจองสองทัพพี นี่ให้มันละลายค่ะ อืมอันนี้ก็จะเป็น หอมหอมรวมนะ มี หอมแดงค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ เราตำแล้วเราก็ไปทอดนะ นี่ก็เป็นหอมรวมค่ะ ใส่ไปพร้อมกันทีเดียวเลย นี่ก็จะเป็นหัวหัวอะไรนะเขาเรียกอะไร ดอกกล้วย หรือว่าหัวหัวปลี นี่ก็เป็นเนื้อนะ เนื้อนกอะค่ะ ที่เรา สับไว้ละ โอ้ได้เยอะเลยอะ ลาบหมกลาบนก อืม ลาบนกเขาค่ะ โอเคนะเรา นี่โอ้ได้เยอะมากค่ะ เราต้อง เน็กๆให้มันเข้ากันก่อนนะ หรือว่าเราจะใช้มือขยำก็ได้นะ ใส่พริกไปนิดนึงนะคะ อีกช้อนหนึ่ง เพราะว่ามันไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ ใส่ไปเพิ่มอีกนะ ผงนัว เอาให้มันนัวคักๆไปเลย ขาดไม่ได้นะคะข้าวคั่วค่ะ อันนี้คั่วเองนะ เรา เวลาคั่วนะ คั่วเสร็จเราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มันจะได้หอมๆ เดี๋ยวจะไปหาถุงมือมาขยำเอานะ มันจะได้เข้ากัน เราก็จะใช้มือขยำเลยนะ มันจะได้เข้ากัน ขยำนานๆนะคะ ทำเหมือนคนลาบอะค่ะ เนี่ยค่ะ คนอีสานบอบอแมนค่ะ หอมมากเลย หอมข้าวคั่วมาก โอ้ ฝีมือใช้ได้ค่ะ ระดับภัตตาคารเลย <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ลาบนกของเราค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พอไหม พอไหม พอเนาะ โอเค เสร็จแล้วจ้า น่ากินมาก บ๊ายบาย